สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัทรธิดาปชีวรายุจุปสองทับหนึ่งชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณดาคุณเต่าชื่อเล่นชื่อเอิญค่ะ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายสารพวรวิชัยนุรุครับอยู่ชั้นป
ฟังไม่รู้
สองทับสองครับชื่อเล่นชื่อปานครับ
เด็กชายปีผมชื่อเด็กชายปิยพัฒน์สายจันทร์ชื่อเล่นชื่อเจแปนนะครับอยู่ปสองทับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรยาพันวงศ์โสภานนทชัย ชื่อเล่นชื่อยุกิ หนูมาจากชั้นป สองทับหนึ่ง
มาจากชั้นปหกทับหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูสดาสุวรรธนผลมาจากชั้นป สองทับหนึ่งชื่อเล่นชื่อภูผาครับ
วันนี้หนูจะพาไปชมแผนกอนุบาลนะคะ